เดี๋ยวผมพาไปซ่อมไฟครับตาหน้าหมู่บ้านอะไรสักอย่างหมู่บ้าน ด่านอะไรวะหมู่บ้าน ด่านนี้ก็หมู่บ้านไม่ใช่เหรอวะ โรงเรียนแท้แต่ละด่านเนี่ยมันมีด่านดีๆบ้างไหมเนี่ย ไอแดงเหรอ เสียงแบบนี้ โอ้เจอเครื่องปั่นไฟแล้ว ปั่นกลางแจ้งเนี่ยคุณผู้ชมฆาตกรไม่เห็นแน่นอน ถ้ามันไม่เห็นมันจะเดินมาหาผมฆาตกรอะ อะไรแดงๆวับๆตรงนั้นวะ มันคืออะไรอ่ะอ๋อเครื่องปั่นไฟตรงนู้น ตรงนี้ปั่น3คนแล้วผมแยกไปปั่นตรงนี้ดีกว่า เออฆาตกรค้างมันอ่ะมันยืนอยู่ตรงเนี้ย อ๋อไม่ค้างมันไล่ มันใช้ตัวเล็กอยู่ R O G G L E A อะไรครับเนี่ยนึกว่า R O K E ในวันพีนะฮะพิมพ์มาขนาดนี้ พี่ซื้อซิโนไบต์ยังครับยังไม่มีตังค์ซื้อครับด่านโรงพยาบาลนะแต่ละอัน เก็บเซออร่าไว้ซื้อเนเมซิสดีกว่าฮะมันจะมาหรือเปล่าครับผม ไม่ต้องคิดมากครับเอาด่านตระกูลยาวโอกาเลยฮะนี่หนักเลยฮะ แต่จริงๆเอาด่านอื่นมาปนก็ได้ฮะอย่าได้ด่านนี้ด่านเดียวเลยฮะมันจะน่าเบื่อไปฮะทั้ง stream เลยได้แต่ด่านนี้ด่านเดียวนะครับผมนะ เกมเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมนะ โอ้ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเกมเร็วอีกแล้วเหรอวะ ไปช่วยตอนนี้ไม่ได้มันกลับมา โอ้ไม่กลับไม่กลับ โอ้มันกระโดดไกลจังวะไอ้แดง โอ้ยไอ้แดงไอ้แดงออกไปไอ้แดง โอ้นั่นมันออกช้าจังวะ โอ้ย ตานี้กูดูจากทรงแล้วน่าจะไม่ได้เล่นอีกแล้วฮะ ปั่นไฟดีๆไม่ได้ฮะพี่คิดว่าด่านฟาร์มจะมาไหมแต่ไม่ได้มา คิดว่าด่านฟาร์มจะมามันยังไม่มาก็คงเอาไปปรับปรุงแหละคุณผู้ชมนะปล่อยเขาไปก่อนเดี๋ยวเขาอยากเข้ามาเขาก็เข้ามาเองครับผมนะอย่างน้อยเขาเอาตัวใหม่เข้ามาทดแทนให้เราละ สวัสดีครับน้องฮิวโก้ครัชครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชม stream นะครับผม ผมไม่หลุด hook เองนะ เดี๋ยวหลุด hook โชว์ไป 100% เอาไอ้แดงออกไปยังเนี่ย ดีนะไม่กดหลุดฮุกเมื่อกี้ ต้องมีคนล่อไปไกลๆก่อน ต้องบล็อกก่อนครับผมนะ มันเอาไอ้แดงไปวิ่งเล่นอีกแล้วโอ้โห เครื่องปั่นไฟไม่ขยับเลยครับตอนนี้อันตรายมาก มันน่าจะแบบทำอะไรกับตัวต้นไอ้นี่ได้ครับผมตัวต้นบังคับแบบที่มันยืนเฉยๆอย่างเงี้ยทำให้สตันอะไรอย่างเงี้ยเอาไม้ฟาดหัวอะไรได้อย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะเขาน่าจะปรับมาหน่อยแบบพอแบบสตันไม้ฟาดหัวโตบอย่างเงี้ย แต่มันจะยากขึ้นไหมมันจะโกงขึ้นไหมแบบ ไม่ได้ไหมเซิร์ฟเวอร์ไม่สมดุลอีกอะไรอย่างงี้ ผมก็ไม่รู้ดิ แบบ stun อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะแบบปล่อยไอ้แดงออกมาก็ต้องแบบแอบเนียนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะ <laughs> ผมไม่รู้ผมคิดไปเรื่อยนะคุณผู้ชมนะ ฆาตกรมันค้างเหรอวะ อยู่ก่อนปั่นไฟก่อนไหมปั่นไฟก่อนไหมปั่นไฟก่อนไหม ปั่นไฟก่อนไหมปั่นไฟยังไม่เสร็จจากเครื่องเลยเนี่ย ไม้นี้ลินต้องเข้าแล้วครับใจเย็นฮะ เช่นผักให้ล่วงครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันยืนชี้โดชี้เดแบบนี้คุณผู้ชมนะมันต้องแบบทำอะไรได้บ้างอะคุณผู้ชมนะแบบส่องไฟฉายให้สตันอะไรอย่างเงี้ย ส่องที่ไอ้ตัวนี้ตาบอดที่ไอ้แดงอะไรอย่างงี้ไหม แบบถ้าจะปล่อยไอ้แดงออกมาก็ต้องยืนแอบที่เนียนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้คนเห็นอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะ ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วแบบนั้นนะ โอเคตอนนี้เกมกลับมาเป็นเหมือนเดิมละใครจุกไอ้แดงอยู่วะอย่างนานเลย เห็นอยู่กับแถวนี้4 คนเลยนะ ไปหาเครื่องอื่นปั่นไฟดีกว่าแบบนี้ ลิ้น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 อีกแล้วเหรอฮะคุณผู้ชมนะ ขอบคุณทุกคนที่ยังแบบดูอยู่นะครับผมนะ stream ให้ดูก็ดูกันครับผมนะผิดกับไอ้พวกแบบ เขาอยากหาเกาะคนอื่นดังไหมอยากเด่นอยากดังแต่ว่าไม่มีปัญญาทำก็เลยต้องมาหาแบบเกาะคนอื่นดังโดยการแบบดักตบโชว์อยากโชว์อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะไอ้พวกนี้ผมเจอผมจะแบนทิ้งให้หมดเลยนะครับผมนะ พวกนี้คือยังไงก็ไม่อยู่ในช่องของผมแน่นอนครับผมนะ stream ให้ดูสนุกสนุกก็มาเล่นอะไรก็ไม่รู้นะผมละเบื่อจริงเลยครับผมนะ เอา Auto Heaven ไหมล่ะครับเอาครับผมเอาครับผมตอนนี้เอาด่าน Auto Heaven หรือว่าเอาแม็กมิลันมาก็ได้ เอามาให้สักรอบนึงก็ยังดีที่เราไป72ไม่ได้ครับทำไมงั้นอ่ะตาหน้าขอลินที่1ฮะ <laughs> แต่ละคนทำไมเข้ามานี่ประสานพร้อมใจกันรู้ว่าผมไม่ชอบลินวะแล้วคุณผู้ชมก็ขอให้ได้ลินกันทุกคนเลยนี่ผมไม่ได้บอกเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมรู้มาจากไหนกันเนี่ยไปเอาข่าวมามั่วปะเนี่ย พี่ stream ช่องไหนครับผมจะไปดูนี่ก็ดูถูกช่องอยู่ไม่ใช่เหรอครับเนี่ยมันยังไงครับเนี่ย72ไม่เท่าไหร่ก็โดนมันตีฮะ72ก็เท่าไหร่ก็มันเปิด in assist เปล่าหรือว่าไม่ได้เปิดต้องรอดูก่อนนะบางทีมันเปิดปุ่ม in assist อะไรอย่างเงี้ยที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตีแล้วมันหัน auto อ่ะคุณผู้ชมที่ฆาตกรบางคนเขาไม่ชอบแล้วเขาไม่รู้ว่ายังไม่ปรับอ่ะครับเดี๋ยวว่าจะทำคลิปให้อีกทีหนึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะ มันมีคนส่วนมากรู้ยังคนส่วนน้อยก็ยังอาจจะไม่รู้ไงผมน่าจะเป็นคนที่ต้องทำหน้าที่ กระจายข่าวนะครับผมนะให้คนที่เขาไม่รู้ได้รู้ครับผมนะคนที่รู้แล้วก็ไม่ต้องบอกอะไรครับผมนะรู้แล้วก็ไม่ต้องอะไรครับผมนะลิ้นกันกระหน่ำเลยไอ้พวกนี้โอ้ย อ๋อผม เอาหมดแล้วเอาของหมดไม่ให้หมดโอ้ใช้ได้ทีเดียวด้วยฮะ มันเอาของหมดไม่ให้ผมไอ้พวกนี้ หัวฟ้าฟ้าตัวอะไรนะหัวฟ้าฟ้านี่เนียหรือเปล่าวะ ใช่เนียเปล่าวะเอาชิบหายแล้วโดนบล็อก เอาไอ้พวกนี้มันฆาตกรนะชัดเลย โอ้โหออกไม่ได้แล้วเนี่ยไปปั่นไฟดิเหลืออีก2เครื่องในปะโท ไม่ต้องเล่นละฮะโดนบล็อกฮะ ฆาตกรแม่งหลายคนเกินไอ้ที่ไปซ้อมจู๊กันมา2คนนี้แม่งมาฆ่าผมอีกแล้วเนี่ยออกไม่ได้ครับผมนะคุณผู้ชมนะ ภารกิจสำเร็จนั่น อยากให้พี่ได้เจอไงครับ พอแล้วลินอ่ะพอแล้วพอแล้วผมหมดคำจะพูดกับมันละไอ้ลินเนี่ย เฮ้ยเพื่อนมึงล้มไปแล้วนะไปช่วยเพื่อนก่อน มันล้มแล้วนะตอนนี้มันด่าแล้วมั้งเนี่ยไอ้2-3ตัวนั้นไปทำหาอะไรตรงนู้นนะมันด่าแล้วเพื่อนเราอะตอนเนี้ยไปช่วยเพื่อนก่อนโอ้โห มันด่าแล้วมันไปเล่นหาอะไรตรงนั้นน่ะโอ้โหมันอุตส่าห์จู้อะไรอย่างเงี้ยผมรู้ว่าผมอ่านในใจมันผมอ่านความในใจมันออกหมดอะเพื่อนเราอะ ปั่นไฟก่อนนะครับผมนะ เอาไอ้ห่านี่ดิ้นอีกมึงรีบไปตายเหรอ อะไรวะน่ะมึงจะดิ้นหาพระแสงเลเซอร์เหรอวะอยากตายเหรอ ใครดิ้นกูไม่ไปช่วยแล้วจะบอกให้ปล่อยตายแม่งเลย เขาให้เพื่อนเกมมันก็เตือนแล้วอย่าดิ้นครับผมนะมีโอกาสหลบหนีน้อยให้รอเพื่อนไปช่วยมึงก็เสนอหน้าดิ้นฮะเดี๋ยวกูจะปล่อยตายหมดเลยพวกดิ้นเนี่ย โอ้โห ทำไมผมจะเป็นแบบนั้นนะครับคาดผมครับผมเนี่ยคาดผมที่คาดผมเนี่ย เครื่องนี้มันปั่นนานจังวะ มีจักรยานยังปั่นเร็วกว่าเครื่องนี้เลยโอ้โห นี่จะปั่นชั่วโมงหนึ่งไปแล้วเนี่ย perk อะไรวะเนี่ยโอ้โห ปั่นคนเดียวแบบโดดเดี่ยวเดียวดายฮะฆาตกรเก่งๆต้นเกมไปไหนแล้ววะฆาตกรแม่เรียกไปล้างจานหรือเรียกไปเติมน้ำหรือทำอะไรหรือเปล่า มันหายไปไหนแล้ววะต้นเกมมันกระโดดกัดอยู่เลยใช่แดงอ่ะมันไปไหนแล้วอ่ะคนนั้นอ่ะมันค้างกระตุกหลุดมีคนโทรเข้ามาหรือเปล่าสายไม่ได้รับรับไม่ได้สาย ตายเลยตายเลยฮะแต่ละคนนะ ไปกันใหญ่แล้วฮะ ไปทางไหนต่อเนี่ยปั่นไฟให้ครับผมนะใครจะจู้ก็จู้ไปครับผมนะต้องแบ่งหน้าที่กันทำครับผมนะไม่ใช่จะทำหน้าที่เดียวกันหมดนะครับผมนะจู้ก็จู้ไปทั้งทีมอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะไฟไม่ปั่นฮะตายกันยกตี้ฮะ ตายกันหมดฮะฆาตกรยิ้มแฉ่งผมพูดเลยคุณผู้ชมไม่มีใครปั่นไฟเนี่ยเล่นได้เรื่อยๆฮะ โหใครเรียกฆาตกรวะเนี่ยโอ้แต่ละคนอยู่นิ่งๆก็มีคนไปเรียกฆาตกรให้อีกละจะไปเรียกมาทำไมเนี่ย โอ้โห มันช่างแตกต่างกับตอนที่ดูช่องแรกๆตอนที่ดูช่องแรกๆผมเป็นยังไงเหรอฮะ พอเครื่องขุดปุ๊บตาแดงปั๊บฮะตาแดงเลยเหรอฮะ เพื่อนเราแม่งปัดระเบิดแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้
I think we did a pretty good job so far.
สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับใครที่เข้ามาฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
Nice.
ตอนนี้เครื่องสุดท้ายกำลังจะปั่นเสร็จแล้วฆาตกรที่โหดๆต้นเกมไปไหนเราไม่รู้คุณผู้ชมนะ น่าจะมีคนโทรเข้ามาแล้วมันค้างเปล่า เหมือนจะมีฆาตกรมานะมันก็ไม่ได้ค้างนี่ฆาตกรไปไหนวะต้นเกมมันโหดมากเลยฆาตกรคนนี้คุณผู้ชม แต่มันก็ดันหายไปไหนไม่รู้อ่ะ มันนิ่งไปเลยอ่ะมันแปลกๆไปไหนกันวะ มันเจอหลุมเหรอวะ มันหาหลุมเจอเหรอ ไหนหลุมวะ ไม่ใช่พาไปวิ่งเล่น อย่างนี้ไม่เอานะ เมื่อกี้เห็นว่ากุญแจน่าจะเจอหลุมหรือเปล่า ฮะตามเป็นขบวนเลยฮะนึกว่าลูกเสือฮะเอายังไงฮะ เอามึงหลงทางปะเนี่ยมึงหลอนปะเนี่ยมึงหลอนปะเนี่ย หลุมอยู่ไหนเนี่ย ทำไมหน้าต่างล็อกครับน่าจะเป็น perk ของฆาตกรคุณผู้ชม มึงจะเดินวนไปไหนวะมึงหลุมอยู่ไหนเนี่ยมึงหาเจอปะเนี่ยหลุมยังไงเนี่ย หาวิ่งเล่นนี่ไม่เอานะ เอ้า มันก็ไม่มีนี่ เดินหาหลุมอยู่เหรอ อ๋อไอ้นี่บล็อกไอ้นี่บล็อกอีกเอาเพื่อนเราก็โดนฟาดอีกนั่นจะปล่อยให้มันตายไม่ได้ครับผมนะ นี่มันทำอะไรกันวะเนี่ยมันจะครึ่งหลอดแล้วเนี่ย มันยังไงวะเนี่ยมันวิ่งเล่นกันหรือยังไงวะเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมผมตามเพื่อนนะเพื่อนมานำทางน่าจะเจอหลุมหรือเปล่าเอ้ามันยังไงวะ คือยังไงมึงเจอหลุมหรือเปล่าเมื่อกี้หรือยังไงฮะ ถ้ามันเดินแล้วเพื่อนเราล้มตรงไหนเราก็ไม่รู้จะไปช่วยเอาตรงเอาตายแล้วนะเพื่อนตาย มันหลอนปะเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยหลอนรู้ปะเนี่ย สักพักโดนแทงฮะใจเย็นฮะผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เพื่อนมันแบบมีเมื่อกี้มันแล้วเราผมหลงแล้วเนี่ยประตูไหนวะเนี่ย ประตูอยู่ฝั่งนู้นป่ะ ไอ้ห่าเอ้ยผมก็ไม่ชินแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมนะ ไม่ได้จะตายให้ฆาตกรนะคุณผู้ชมนะตอนนี้ จริงๆจะรีบออกแล้วคุณผู้ชมผมนึกว่าเมื่อกี้เพื่อนมันวางกุญแจก็นึกว่ามีหลุมก็เลยเดินตามกันไปครับผมนะ สรุปคือมันพาผมไปวิ่งเล่นเฉยๆฮะ โอ้ ชิบหายแล้วแม่งเอ็นเกมแทงกูแน่เลยดูจากทรงละ ไม่นะไม่นะไม่โอ้โหโอ้แล้วแม่งออกกันทันสองคนแล้วกูออกไม่ทันนะอะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรวะไม่กี้กูออกก็ได้นี่แบบนี้มึงไปตามมาแล้วเดี๋ยวนะทีหลังนะไม่ตามแล้วกูจะออกแล้วนะมาดูโอ้โห มึงตีกูไปเลยฮะ โอ้แม่งนึกว่ามีหลุม วางกุญแจผมตายใจเอานึกจะพาไปลงหลุมไหนๆก็ลงหลุมซะหน่อยแม่งพากูไปวิ่งเล่นเป็นอนุบาลหมีน้อยเลยฮะ โอ้โหกูตายฟรีเลยให้ตายสิGGWP ฮะมึง GG คนเดียวเลยฮะมึงอะไปเลยฮะโอ้โห ก็จากจะรอดนะฮะกลายเป็นตายนะครับผมหนักกว่าเดิมนะฮะ